สวัสดีค่ะ พวกเราลูกเสืออนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม รวมพลังร่วมต้านหมอกควันไฟป่า โรงเรียนบ้านเวียงแหงค่ะ
กิจกรรมสนุกค่ะ ได้เพื่อนใหม่และความรู้เกี่ยวกับไฟป่าและการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติมากมายเลยค่ะ
แล้วก็ยังได้ประสบการณ์ใหม่ ๆ ด้วยค่ะ
อบรมเรื่องการทำแนวกันไฟครับ
วิธีทำแนวกันไฟนะคะ ก็จะมีขั้นตอนอยู่2อย่างนะคะ คือเกลี่ยหญ้าออกมานะคะ ให้อยู่ในระยะที่ถ้าหากมีพื้นที่ที่เยอะก็8 ถึง 10 เมตรค่ะ แต่ว่าถ้าพื้นที่น้อยก็1 ถึง 2 เมตรนะคะ แล้วก็จะมีการขั้นตอนที่2ก็คือการฉีดน้ำอะค่ะ ฉีดน้ำดักไว้อะค่ะ
พวกเรานะคะจะนำความรู้ที่ได้ค่ะ ไปแนะนำให้กับพี่ๆน้องๆในโรงเรียนนะคะ ให้มีจิตสำนึกในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของโรงเรียนเราค่ะ
พวกเราลูกเสือเนตรนารีโรงเรียนบ้านเวียงแหงขอขอบคุณค่ะ
โอเค
ที่ค่อยๆสว่างขึ้นทีละดวง เป็นแสงสว่างแห่งความหวัง อันเจิดจ้า จาก
พวกเรา เหล่ามาชุมนุม ต่างกลุ่มใจรัก สมัครสมาน ล้วนมิตร จิตชื่นบานสรางเริงอยู่ทุกผู้ทุกนาม